วันนี้มีเรื่องจะมาบอกกับคุณผู้ชม หลายท่านคงเคยอ่านนิยายเดินป่าในอดีต ซึ่งบอกไว้ว่าจะมีบางช่วงบางตอนที่บอกว่าเวลาขึ้นต้นไม้สูงๆใช้วิธีการตอกทอย ผมคิดว่าหลายคนยังไม่เคยเห็นว่าตอกทอยเป็นยังไง บ้างก็บอกว่ามีคาถา อันนี้ก็เป็นความเชื่อ ก็มีบ้างนะครับ สอบถามจากเจโพซึ่งเป็นกะเหรี่ยงรุ่นใหม่ แต่ถามตัวเขาเองเมื่อสักครู่ก็บอกตอกทอยได้ไหม ตอกได้ แต่ว่าไม่ได้ใช้คาถา ซึ่งในการตอกทอยเนี่ยเป็นภูมิปัญญาวิถีชีวิตของชาวป่าชาวดงที่เขาขึ้นไปเอาไปหาผึ้งหรือเก็บของป่าในอดีต แต่ปัจจุบันเนี่ยก็คงไม่มี แล้วผมสอบถามว่าในการตอกทอยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเหลาไม้ไผ่ก็ต้องดูว่าต้นไม้ที่ขึ้นนั้น ถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งก็จะมีวิธีการเหมือนกับในนิยายบางเรื่องบอกไว้ว่าต้องเอาไม้แข็งแล้วก็ไปลนไฟ แต่จริงๆก็คือตากให้แห้ง เพื่อจะให้ไม้นั้นแกร่งกว่า แล้วตอกเข้าไปได้ แต่ไม้ไผ่ที่แกร่งอย่างเงี้ย ถ้าไม้ที่ไม่ใช่เนื้อแข็งมาก ก็จะตอกเข้าไปได้ ก็เลยสอบถามว่าเคยอ่านเหมือนกันว่าตอกทอยปีนหน้าผานี่มดแดงเยอะเลยนะครับ ตอกทอยปีนหน้าผาทำได้ไหม เขาบอกต้องใช้ไม้อ่อน เพราะว่ามันจะมีความเหนียวเข้าไปแล้วก็มันไม่หัก แต่ถ้าไม้แข็งเนี่ยมันเจอกับหินก็จะหักนะครับ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้เห็นวิธีการตอกทอยสำหรับขึ้นที่สูงขึ้นต้นไม้ เดี๋ยวอีกสักครู่คุณผู้ชมก็จะได้เห็นว่าเป็นอย่างไร แล้วในการทำนั้นเนี่ยยากง่ายแค่ไหน แต่อันนี้สำหรับน้องๆหนูๆที่ชมดูอยู่นะครับ ต้องใช้วิจารณญาณและผู้ใหญ่ต้องคอยบอกด้วยนะครับ เพราะอันตรายต้องมีความชำนาญเฉพาะตัวมีความสามารถเฉพาะตัวถึงจะทำได้ ที่สำคัญก็คือถ้ามันตกลงมาแล้วลำบากมาก ผมอาจจะยืนไม่ค่อยนั่นเพราะมดแดงเยอะมากบริเวณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเขาเหลาไม้ตอกทอย แล้ววิธีการทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมจะได้เห็น ทีนี้เวลาท่านอ่านหนังสือหรือนวนิยายที่เกี่ยวกับป่ากับดง ก็จะได้มีอรรถรสแล้วก็จินตนาการภาพได้นะครับ เดี๋ยวชมพร้อมๆกันนะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้รายการเมืองไทยไม่ไร้ดาวมีหลายสิ่งหลายอย่าง จะมาบอกเป็นภูมิปัญญาเป็นวิถีชีวิตที่เขาอยู่นะครับในชายขอบดงทั้งหลายเนี่ยเขาจะใช้วิธีการอย่างนี้ เพื่อ ทำ แล้วก็ปีนขึ้นที่สูง เราอยู่ข้างนอกแต่ในนี้ถ้าเป็นสมัยใหม่ก็จะใช้ยิงรอกขึ้นไปแล้วก็สาวรั้งตัวรั้งขึ้นรั้งขึ้น ใช้ เหมือนกับชุดปีนหน้าผา แต่ถ้าชาวบ้านจริงๆเขาใช้วิธีนี้ครับ เดี๋ยวชมกันเลยครับ เอาไม้มาผ่า แล้วก็เหลานะครับ เหลา เป็น ซี่เล็กๆเสี้ยมปลาย แล้วก็ จะมีอุปกรณ์ที่ติดตัวเขาก็คือมีดแล้วก็มีไม้ซึ่งตัดลักษณะคล้ายค้อน แล้วอีกสักครู่เราจะได้ชมกัน นะครับค่อยๆเหลา ค่อยๆเหลาไม้นี้ไป แล้วก็ตัดวัดระยะ แต่สอบถามกับเขาว่ามีคาถาอะไรหรือไม่ เขาบอกเราว่าไม่มี แต่ก็ อาจจะใช้สมาธิในการขึ้นไป นะครับก็จะเหลาเสี้ยมปลายให้แหลมแล้วไม้ไผ่ที่เขาเลือกมาเนี่ย เป็นไม้ไผ่แก่ แล้วแข็ง เพราะฉะนั้นเนี่ย เสี้ยมปลายให้แหลม แล้วก็ ต่อเข้าไปแล้วก็รั้งตัวยืนขึ้นไป เดี๋ยวคุณผู้ชมลองชมดูนะครับ สิ่งที่คุณผู้ชม เห็นอยู่ขณะนี้เป็นการสาธิตนะครับ แล้วจริงๆแล้วตอนนี้ ในป่าไม่มีแล้วครับ ถ้ามีก็เป็นร่องรอยเดิมที่เขาเคยใช้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมแต่ปัจจุบัน ก็จะเป็นเห็นรอยซากเก่าที่เขาทำไว้ตั้งแต่อดีตนานมาแล้ว แล้วที่เขามาสาธิตให้พวกเราได้ชมกันขณะนี้ เป็นต้นไม้ที่อยู่ในหัวไร่ปลายนาแล้วเผอิญต้นนี้ในอดีตเคยมีผึ้งเกาะอาศัยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นว่าร่องรอยที่ตอกเดิมไว้อยู่ นะครับ แล้วเขาจะสาธิตให้พวกเราดูว่าวิธีการขึ้นไปเอา ไปตีผึ้ง แบบดั้งเดิม แบบภูมิปัญญาชาวบ้าน ของชาวป่าชาวดงนั้นเขาทำกันอย่างไร เราจะได้ดูกันพร้อมๆกัน นะครับ ต้นนี้แหละครับ เป็นต้นไม้ที่อยู่ตามหัวไร่ปลายนาที่ได้รับการจัดสรรจากทางการให้เขาอยู่คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นที่บริเวณลำต้นของต้นนะครับจะมีเป็นตุ่มๆนั่นคือร่องรอยเดิมของการตอกทอย แล้วก็ บนสุดไกลๆนั้นตรงคาคบด้านบน คุณผู้ชมเห็นไหมครับก็จะมีรอยเดิมเหลืออยู่1อัน นะครับ ระยะที่เขาตอกต่อ1 ก้าวครับ1 ก้าวต่อ1ลูกทอยแล้วขึ้นไป ก็นับจำนวนอันนะครับเพราะงั้นความสูงของต้นไม้เนี่ยจะสักเท่าไหร่เดี๋ยวคุณผู้ชมคอยดู อันนี้เป็นวิธีการ ของเขานะครับเราดูไปเรื่อยๆว่าเขาจะทำอะไรกันนะครับ เริ่มนะครับตอกข้อแรก เข้าไปจม แล้วก็ นะครับเอาไม้เสียบไว้เขาจะทำเป็นบ่ารับไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ตอกข้อที่2ที่เจาะไว้เมื่อสักครู่ปากไว้ก็ทะลุ นะครับ ต่อไป นะครับ เขาก็ลองดูว่าใช้ได้แล้วหรือยัง สุดเอื้อมครับ ช่วงแรก เริ่มแล้วครับขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ไม้ที่ใช้ตอกก็ห้อยข้อมือขึ้นไป นะครับถ้าใช้ไม้ไผ่แล้วเป็นตัวนอกนะแสดงว่าน้ำหนักที่รับตัวของลูกทอยเองกับตัวไม้ไผ่ที่เป็นพระองค์ขึ้นไปเนี่ยก็เหมือนเป็นบันไดธรรมชาตินะครับ ขึ้นไปแล้วก็ แต่ละตัวช่วยรับช่วยรั้งน้ำหนักเอาไว้ นะครับก้าวขึ้นไปก็คือตัวร่างก็จะรับจากตัวบนเพราะฉะนั้นก็ต่อไปไม่ต้องลึกมาก อันนี้ต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับเป็นไม้ที่อยู่ในหัวไร่ปลายนาและร่องรอยเดิมเคยตอกแล้วต้นนี้ เขาเป็นเพียงสาธิตให้เราดูเท่านั้น ครับขึ้นไปเรื่อยๆ สูงมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือแค่หนึ่งลำไม้ไผ่ขึ้นไป ค่อยต่อขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นการสาธิตให้คุณผู้ชมดูนะครับ หลังจากนั้นขึ้นไปถ้าจะต่อขึ้นไปเรื่อยๆก็จะมีคนข้างล่างเนี่ยส่งไม้ไผ่ขึ้นไปแล้วส่งลูกทอยไปให้ ก็จะต่อขึ้นได้จนถึงยอดถึงปลายนะครับ ขึ้นถึงยอดถึงปลายนะครับ เป็นวิถีการดำรงชีวิตของพวกเขาที่อยู่ในป่าในดงมาตั้งแต่โบราณโบราณ ปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับ อันนี้เป็นเพียงเพื่อการสาธิตให้ดูเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ต้นไม้ที่อยู่เนี่ยเป็นต้นไม้ที่อยู่ในหัวไร่ปลายนาที่ได้รับการจัดสรรจากรัฐบาลให้เขา เดิมต้นนี้เคยมีผึ้ง แล้วเขาเคยตีผึ้งเอาไปแล้ว ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับ เป็นการสาธิตให้ดูให้ชมนะครับโยมครับ หลังจากเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะถอดออกมานะครับ ไปถอดออกมา ที่ให้คุณผู้ชมดูเป็นการสาธิตให้ดูเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดลงมานะครับ บันไดชาวบ้าน แต่ถ้าเป็นต้นไม้ที่เขาสามารถโอบได้เนี่ย ก็ไม่จำเป็น เขาก็ไม่ต้องใช้ไม้ไผ่ขึ้นเป็นตัวประสานไปแซะเอามีดไปแซะออกถอดออกนะครับ เพื่อเป็นการสาธิตเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถอดทองออกมาถอดลูกทอยออกมา ครับคุณผู้ชมครับ แล้วสิ่งที่คุณผู้ชมได้เห็น ตอนนี้หายสงสัยแล้วนะครับว่าการตอกทอยเป็นอย่างไร เนี่ยครับของแท้ในการตอกทอย โชคดีที่เราเจอเจ๊พ่อเป็นกะเหรี่ยงรุ่นใหม่ที่ยังมีภูมิปัญญาชาวบ้านหลงเหลืออยู่ มาสาธิตให้เราได้ดูกันนะครับ ตัดออกแล้วปลายไม้เดี๋ยวเขาก็แตะออกนะครับ ก็อาจจะทำให้ต้นไม้ก็มีตุ่มอย่างที่เห็นบ้าง แต่ต้นไม้ยังคงอยู่นะครับ ที่สำคัญที่สุดคือตอกเข้าไปแล้วมีตัวไม้ไผ่เป็นพระองค์รองรับ ก็เป็นตัวช่วยรับน้ำหนักไว้ ถึงเวลาก็ถอดค่อนข้างจะง่าย เพราะไม่ได้ตอกลงไปลึกมากนะครับไอ้แต่ส่วนใหญ่ที่เราไปเห็นตามป่าตามดงเนี่ย โดยปกติกะเหรี่ยงเขาจะไม่เอาไว้ครับ ก็เก็บทิ้งติดขาต้นไว้อย่างนั้น คนมาทีหลังก็ใช้ต่อไปนะครับ แล้วไม้ที่เหลือจากที่ทำตรงนี้เขาก็เอาไปซ่อมบ้านเขา ไปทำเรือนโรง ที่เก็บข้าวหรือทำอะไรต่อไปเพื่อใช้ประโยชน์ใช้สอยต่อไป นะครับ ไม่ยาก แต่ไม่ควรทำในขณะเดียวกันคุณผู้ชมทุกคนเห็นพร้อมกันกับผมว่าในการตอกทอยเขาทำกันอย่างไร ขอบคุณครับที่ติดตามชม